ครับ ในส่วนของ lab ตัวนี้นะครับ จะเป็น lab ตัวที่สองในชุดของการทดลองในหัวข้อการแปรรูปสมัยใหม่ ซึ่งมีสามตัวนะครับ เครื่องตัวนี้ก็คือเครื่อง Ohmic Heating การทำ Ohmic Heating ก็จะเป็นกระบวนการแปรรูปที่ใช้ฆ่าเชื้อในอุตสาหกรรมอาหารเนาะนะครับ เป็นกระบวนการแปรรูปโดยใช้ความร้อน แต่ว่านี่เป็นเครื่อง lab scale ถ้าเป็นเครื่องในอุตสาหกรรมมันก็จะเป็นเครื่องใหญ่เนาะซึ่งเครื่อง lab scale เนี่ยมันก็จะมีตัวอย่างที่ใช้แค่เล็กๆเท่านี้เองนะครับ ซึ่งเพื่อจะศึกษาดูการเกิดความร้อนขึ้นในตัวอย่างอาหารต่างๆ หลักการของมันก็คือมันก็จะจ่ายไฟฟ้าเข้าไปในอาหาร นะซึ่งก็พอจ่ายเข้าไปเสร็จปุ๊บอาหารเนี่ยก็จะร้อนขึ้นตามเวลา สิ่งที่เราสนใจก็คือ ถ้าเราเปลี่ยนตัว voltage นะครับหรือ voltage หรือความต่างศักย์ที่ใช้เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนกระแสได้ด้วยนะจริงๆแล้วแต่ว่าเราเปลี่ยนโวลต์เฉย ก็จะมีสองค่าที่เราใช้ก็จะมีห้าสิบโวลต์กับหนึ่งร้อยโวลต์นะครับซึ่งตัวหม้อแปลงตัวนี้นะครับจะจ่ายไฟให้กับเครื่อง จ่ายไฟให้เครื่องซึ่งมันอาจจะจ่ายหรือตัดนะขึ้นกับคำคำสั่งที่มาจากตัวเครื่องควบคุมตัวนี้ controller ตัวนี้นะครับ ซึ่ง มันก็จะเข้าไปใน สั่งเข้าไปในตัวของตัว relay switch ตัวนี้นะครับซึ่งอยู่ข้างใน relay switch ตัวนี้มันก็จะปล่อยไฟออกมาเนี่ย นะครับปล่อยไฟออกมาถ้าเกิดมันยังไม่ถึงอุณหภูมิใช่ไหมมันก็จะปล่อยไฟออกมาที่สองตัวนี้ซึ่งก็จะมีขั้วบวกกับขั้วลบนะครับ ไอ้ตัวขั้วบวกกับขั้วลบเนี่ย เราก็จะไปต่อเข้ากับตัวอิเล็กโทรดนะ อิเล็กโทรดหรือขั้วไฟฟ้า ตัวอิเล็กโทรดหรือขั้วไฟฟ้าเราจะเห็นว่า เครื่องชุดนี้ มันจะมีอยู่สองชุดเห็นไหมนะครับมีอยู่สองชุดเพราะอะไร เพราะว่าเวลาที่เราใส่ตัวอย่างทดลองไปนะครับซึ่งก็จะมีทั้งอาจจะมีนมนะครับอาจจะมีน้ำส้ม หรืออาจจะมีตัวอย่างอื่นแล้วแต่การ เอ่อ assign lab ของในแต่ละปีเพราะว่าตัวอย่างผมจะไม่ fix นะครับจะไม่ fix แต่ว่า จะมีการเปลี่ยนแปลงในแต่ละปีแต่ตัวอย่างหลายตัวอย่างนะจะเห็นว่านักศึกษาจะเห็นว่ามันจะมีรอยคราบนะครับมีรอยคราบที่อยู่ตรงอิเล็กโทรดคราบตรงนี้เกิดจากอะไรนะมันเกิดจากแค่ปฏิกิริยาไฟฟ้าเคมีนี่แหละซึ่งทำให้มีตัว สารต่างๆเนี่ยที่มาเกาะตัวตรงนี้มา deposit ตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นทำไมถึงมีสองชุดแต่ตะกี้จะบอกว่าจะมีสองชุดก็คือใช้ใช้ไปอ้าวขั้วมันดำแล้วอาจถอดออกมานะครับเสร็จแล้วก็อีกอีกชุดหนึ่งไปใส่แทน ระหว่างนั้นในกลุ่มบางกลุ่มที่ในกลุ่มของเราคนบางคนในกลุ่มของเรา ซึ่งจะมีหน้าที่ว่ามือหนักนะ ก็เป็นคนขัดนะครับขัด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 จนมันสะอาดระหว่างนั้นเพื่อนก็ทดลองไปนะในใครเป็นหน่วยขัดก็ขัดไป แล้วก็พอจะเปลี่ยนตัวอย่างเสร็จปุ๊บเอาเริ่มดำใหม่แล้วก็สลับนะครับ สลับไปไปทำความสะอาดในการขัด ตัวนี้เนี่ยจะเห็นว่าเซลล์ที่ใส่นะครับเซลล์ที่ใส่ มันจะมีลักษณะนะเป็นอะคริลิกนะจะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเห็นไหมนะครับ จริงๆแล้ว เขาก็ออกแบบมาว่าเราควรจะใส่ ในด้านที่เป็นด้านกว้างไม่ใช่ด้านยาวนะจะเห็นว่าถ้าใส่ด้านด้านกว้างเนี่ย หน้าของมันเนี่ยจะเต็มพอดีนะครับ หน้าของขั้วจะเต็มพอดีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้พื้นที่ที่แน่นอนสำหรับเอาไว้คำนวณในแลบเนาะคำนวณกระแสมันแต่ถ้าสมมติเราใส่ด้านนี้ ใส่ด้านนี้มันก็ได้อยู่นะจริงๆมันก็ได้แหละแต่ว่ามันจะมีพื้นที่ที่ที่มันไม่มีเนื้อโลหะใช่ไหม นะครับก็ไม่ต้องใส่ด้านยาวนะเราใส่ด้านกว้าง แต่จริงๆถ้าจะ vary ถ้าจะ vary ระยะระหว่างขั้วสมมติ ถ้าแลบทดลองละเอียดอีกถ้าจะ vary ระยะระหว่างขั้วเราก็อาจจะ ไปสุ่มว่ากระแสมัน ไหลอย่างนี้นะสมมติตรงนี้ไม่มีตรงนี้เราไม่ไม่ไม่ถือเราถือเฉพาะพื้นที่ของขั้วเราก็คิดเฉพาะพื้นที่ของขั้วแล้วก็ระยะห่างก็เปลี่ยนไปก็ได้เหมือนกัน นะครับแต่ว่าของผมเนี่ยในแลบที่ผมผมทำ direction ไว้เนี่ยผมจะใส่ด้าน กว้างเท่านั้นแล้วก็มันจะมีระยะ fix ด้านเดียวไม่ต้องคำนวณทั้งสองด้านเนาะคำนวณแค่ไอไอ ใส่ใส่ด้านกว้างแล้วก็ระยะระหว่างนี้ก็จะ fix คงที่เพราะฉะนั้นพอเราใส่ตัวนี้เราก็จะรู้ว่าระยะเป็นเท่าไหร่ไหมเดี๋ยวนักศึกษาก็เอาเวอร์เนียวัดนะครับ รู้ว่าพื้นที่เป็นเท่าไหร่ทีนี้พื้นที่เนี่ย พื้นที่เนี่ยมัน บางคนอาจจะวัดกว้างคูณยาวถามว่าถูกไหม วัดกว้างคูณยาวก็ ก็ไม่ใช่นะจริงๆแล้วเราใส่เห็นถ้าถ้าดูในกล้องอาจจะเห็นไหมจะเห็นว่ามีร่องรอยของคราบเดิมใช่ไหมมันใส่ไม่เต็มขอบอยู่ใช่ไหมมันไม่เต็มขอบเพราะฉะนั้นเวลาจะวัดพื้นที่อ่ะ เราก็ต้องวัดพื้นที่จากข้างล่างจนถึงจุดที่มันเป็นระดับน้ำตรงนี้ใช่ไหมเพราะว่าขั้วตรงนี้มันไม่โดนน้ำนี่นะเพราะฉะนั้นพื้นที่ก็จะหด มันก็จะไม่ได้เท่ากับกว้างคูณยาวตรงนี้หรอกมันก็คือ จนถึงระดับน้ำที่มันเชื่อมท่วมเท่านั้นนะก็เป็นพื้นที่ที่ไฟฟ้ามันไหลผ่านใช่ไหมครับ เวลาจะใช้เราก็เอาขั้วหนีบ เอาขั้วหนีบ ทึบเข้าไป ทึบเข้าไปอย่าเพิ่งเปิดสวิตช์นะนะครับดูว่าหนีบแล้วมัน หนีบให้มันแน่นก่อน แน่นแล้วนะครับ พอแน่นแล้วเนี่ย เราก็ จะเอาไว้ข้างใต้แท่นตรงนี้นะครับใต้แท่นตรงนี้ อ่าผมใส่ผมจะใส่น้ำลงไปก่อนเราใส่น้ำลงไปหนึ่งร้อยสิบนะครับ ถ้าในวันจริงเราก็จะใช้อาหารเหลวนะ ใส่ใส่ลงไปหนึ่งร้อยสิบ นะครับ มันก็จะขึ้นมาประมาณนี้พอดีนะครับ เอ๊ะแต่รอยเดิมมันมากกว่านี้นะ นะครับ น่าจะน่าจะมากกว่านี้แต่ว่าตอนนี้เป็นร้อยสิบก่อนแล้วกันนะ แต่ถ้าเกิดว่าจะใส่ให้ถึงรอยรอยเดิมก็ก็ได้นะมันก็จะได้กระแสไฟฟ้ามากขึ้น อ่ะทีนี้เราก็ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเนี่ยจะเห็นว่าตัวเทอร์โมคัปเปิลเนี่ยมันก็จะจุ่มอยู่ตรงกลาง อย่าให้ไปแตะอะไรเนาะก็คืออยู่ตรงอยู่ตรงกลางของเหลวเนี่ยวัดอุณหภูมิมัน ตอนนี้เราก็พร้อมเซตทุกอย่างแล้วนะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะวัดเราจะวัดอะไรจะเห็นว่ามีมัลติมิเตอร์ตัวสีแดงตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้เครื่องมันจะทำงานก็ต่อเมื่อ มีตัวนี้เนี่ยเสียบเอาไว้ด้วย ขั้วของมันจะเสียบไว้ตรงนี้เสมอนะครับห้ามถอดแล้วตัวนี้มันอาจจะไม่แน่นเพราะฉะนั้นต้องดูด้วยว่ามันแน่นไหม ถ้าไม่แน่นเครื่องก็ไม่ทำงานเพราะว่ามันจะอยู่ในส่วนในวงจรด้วย เสร็จปุ๊บตัวนี้มันก็จะวัดอะไรมันก็จะวัดกระแส นะครับกระแสที่ไหลเข้าไปตรงนี้ก็วัดความต่างศักย์วัด แอมป์ได้ ทีนี้ตัวตัวที่เสริมมาเนี่ย นะครับจริงๆแล้วตัวที่เสริมมาเนี่ยเราก็สามารถที่จะวัดตัวความต้านทาน นะครับ ตัวนี้ถ้าบิดบิดตัวนี้ก็จะเป็นโอห์มใช่ไหมครับความต้านทานเป็นโอห์ม เราก็มีทั้งความต่างศักย์มีทั้งกระแส แล้วก็มีความต้านทานซึ่งเราก็สามารถจะ วัดตรงนี้ได้นะครับสาเหตุที่สาเหตุที่ใส่เต็มขึ้นมาเนี่ย ก็เพราะว่าอะไรสาเหตุที่ใส่เต็มขึ้นมาก็เพราะว่าเราจะได้วัด ตัว ไอ้อะไรอะ ตัวความต้านทานมันด้วยได้ด้วยนะครับ จริงๆตัวนี้ก็วัดได้เนาะจริงๆตัวนี้ถ้าเรา ถ้าเราหมุนไปตรงนี้มันก็น่าจะวัดได้นี้ นะครับเวลาเราเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บ เปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บ นะ เราก็เปิดสวิตช์ขึ้นไป นะ เปิดไปที่ห้าสิบโวลต์ เดี๋ยวนะปิดวิดีโอก่อน